โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ ยังไงคะวันนี้เตรียมละรินไม่มีวันรัก special EP
ใช่ค่ะ on คืนนี้เลยทางแอปพลิเคชัน WeTV ค่ะ สองทุ่มครึ่ง
เรื่องราวมันรอบนี้เรามีพัฒนาการมีลูกขึ้นมาละ
ค่ะ
อ่ะเป็นไงคะ
ก็เป็นเรื่องราวการเป็นครอบครัวละกันค่ะ การอยู่ด้วยกันอย่างเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยากขึ้น เพราะว่ามีตัวน้อยเข้ามา
เบบีใช่เบบีเข้ามา
ในชีวิตใช่มี baby เข้ามา มันก็เลยเป็น ไม่ได้เล่าถึง part คนรักของคนสองคนแล้วค่ะ มันก็เป็นเรื่องความรักของครอบครัว
มีน้องเด็กเข้ามาในเรื่องเป็นไงยากไหมกับการทำงานเด็ก
ค่ะ
ยากไหมจริงๆว่าไม่ยากแต่แค่เหมือนเราต้องพยายาม ทำความเข้าใจกับเขาแล้วสื่อสารกับเขาให้ได้มากที่สุด ถ้าเขาเข้าใจคำพูดของเราหรือแบบปฏิกิริยาอะไรบางอย่างเขาก็จะคล้อยตามเราได้ค่ะใช่
อ่ะอย่างเป็นรอบนี้กลับมา อันนี้เราจะกลับมาในมุมไหนในรอบนี้
มุมเอียงข้างก็ไม่ใช่ ไม่ค่ะ คือ กลับมาในมุมที่มีความสดใสมากกว่าเดิม เพราะว่าแบบ move on จากน้องได้แล้ว เราเข้าใจว่าน้องเขาแบบว่าได้เจอความรักที่ดีแล้วเราก็กลับมาครั้งนี้คือได้มาเลี้ยงหลานได้มาเลี้ยงน้องๆใช่
เออ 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 เรียกได้ว่าเข้ามาช่วยรอบนี้เราเข้ามาช่วยครอบครัวให้
ให้แบบกลมเกลียวมากขึ้น สมมติเขาจะทำงานหรือเขาจะไปทำการบ้าน
เออ
เราก็จะดูแลให้อะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
เออ เออเพราะว่าเราพี่เราเขามีความแบบว่าคุณลินเขามีความแอบหึงๆเรานิดๆเออ
ตอนนี้เข้าใจแล้วตอนนี้เข้าใจแล้ว
คือต้องมีพี่เลี้ยงค่ะ ถ้าเราไม่มีพี่เลี้ยงเนี่ย เราจะไม่มีจังหวะ
ทำงานบ้านเหรอ
ฮันนีมูนอะไรอย่างเงี้ยแม่
เอ อหอ อ่ะแล้วความหวานเรามันจะเป็นยังไงรอบนี้
จริงๆ หนูว่าความหวานก็ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน ทุกคนอาจจะคิดว่าพอมันมีลูกแล้วอ่ะ เราอาจจะต้องโฟกัสลูกเลย
ก็เราเล่นเอาพี่เลี้ยงมา
ก็ถูกไงแม่เราต้องเรียกพี่ขวัญลินมาช่วยเลี้ยงใช่แล้วก็รู้สึกว่าการอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ต้องมีเติมความหวานกันบ้างใช่
เอ อ เออ
คู่รักมันถึงจะได้แบบครองคู่กันไปนานๆ
เออยังไงคะแล้วคุณลินล่ะคะ
ก็ ก็โอดีค่ะหมายถึงว่า เราต้องมีเติมหวานกันบ้างเราไม่ใช่แบบว่ามีลูกเราจะไอ้โฟกัสอะถูกแล้วค่ะแต่ว่ามันก็ต้องมี
แล้วรอบนี้ตรวจการบ้านนี่คือคะแนน พุ่งหรือเปล่า
11เต็ม10ให้11แหละ
เอ
เอ
เต็ม 10
อ
อ
ให้11อ๋อเกินไป
ก็ไปหนึ่งเขาไปทำมา 9 เดือนแล้ว
นเกินไปหนึ่งเกินไปหนึ่ง
เออแล้วพี่ขวัญลินยังไงเราต้องมาอยู่ท่ามกลางตรงนี้ยังไง
ก็ยินดีกับน้องเขาเพราะว่าเราก็มีความรักเหมือนกัน
เออแสดงว่ารอบนี้ก็กลับมาพร้อมกับความสดใสเหรอ
เออ
มีความสดใสกับพี่กระเป๋านิดนึงก็เลยจะถึงวาเลนไทน์แล้วให้มีความรักสักนิดนึงหน่อย
เออ
จิตตอนนี้ทันวาเลนไทน์นะคะ
เออขายเลย
เออขายเลยขายเลยอ่ะให้ฝากหน่อยกับแฟนๆหน่อย
ขายของเลย
ค่ะก็ฝากตัวรินไม่มีวันรักตัว special ของพวกเรานะคะ เป็น2ตอนพิเศษที่เราเนี่ยจะส่งตัวละครกลับสู่นิยายแบบจริง ๆ แล้ว ก็ ทุกคนเชื่อว่าทุกคนได้ดูอ่ะ ทุกคนจะอมยิ้มไปกับพวกเรา ไม่อมยิ้มเลยเหรอเรียกว่ายิ้มไม่หุบ สามารถดูแบบ fast track ได้เลย2ตอนทางแอปพลิเคชัน WeTV ค่ะ
ฝาก
อุ้ยฝากไปหมดแล้ว
อ่ะ
ค่ะก็ฝากติดตาม ซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็น ภาคจบจริง ๆ แล้วสำหรับรินไม่มีวันรักนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ on วันนี้คืนนี้ที่แอปพลิเคชัน WeTV ค่ะฝากด้วยค่ะ
อ่ะทางนั้นยังอยากจะขายไหมคะ
คือ ขายเลย
hard sell ไหม
hard sell ไหมเหรอคะก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะเพราะว่าผลงานนี้เป็นผลงานที่ทุกคนตั้งใจทำกันมากๆแล้วก็พี่ๆก็คือแบบทุ่มเทมากๆเลยเพราะว่าหนูเห็นผ่านกองมาแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่อยากให้ทุกคนได้แบบประทับใจมากๆแล้วก็เป็นซีรีส์ที่หนูรู้สึกว่า
อืม
น่าจะติดตราตรึงใจกับคนไทยไปไม่ใช่แค่คนไทยทั่วโลกเลยใช
inter fan ด้วย
รวมถึงพ่วกเราด้วย
ก็จะแบบจบแบบด้วยความอบอุ่นนึกถึงเมื่อไหร่ก็จะคิดถึงพวกเรา
อ๋อแล้วถ้าอยากนึกถึงแล้วอยากให้มันมีต่ออีกกับปีนี้มีโอกาสไหม
ก็คิดว่ามีแน่นอนค่ะ แต่ว่าจะเป็นอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วย
แล้วของคนนี้ฝากไหมพี่มีอะไรต่างประเทศอีกหรือเปล่า
ค่ะก็เราก็ยังมีไป fan meet ค่ะแฟนๆมีแฟนๆต่างประเทศก็ยังมีโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยที่เราไปเจอแฟนๆอยู่ค่ะแล้วก็รวมถึงผลงานอื่นๆ
ใช่
ตอนนี้เราก็กำลังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกำลังทำกันอยู่
ใช่ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ใช่
ทางนั้นจะฝากผลงานส่วนตัวไหมคะ
อ๋อก็ตอนนี้อยู่ที่ตอนนี้เป็นศิลปินค่าย Love Entertainment นะคะ ก็สามารถติดตามผลงานอื่นๆในด้านของเพลงได้เหมือนกันนะคะ ก็ปีนี้ไม่แน่ใจอาจจะมีเพลงออกมา ก็ฝากทุกคนติดตามด้วย
เฮ้ยรอติดตามรอติดตาม
แต่หนูมีเพลงออกมาแล้วนะเหลียวแค่เธอฝากพี่ๆไปเล่นด้วยนะคะ
เออ
อะไรนะคะ เหลียวแค่เธอ
เดี๋ยวให้สักหนึ่งท่อนไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาเลยลูกเต็มที่
จะเอาแค่เธอคนเดียวจะยอมแค่เธอคนเดียวไม่เลี้ยวมองใครนอกจากเธอบอกรักทุกคืนทุกวันเก็บเอาไปฝันละเมอจะคิดเหมือนกันบอกฉันไม่รู้ทีนะเธอ
โอ้หนูแต่งเองปะ
เพลงน่ารักมาก
จริงๆเมื่อกี้พี่จูนก็ส่งแบบ
ดูเป็นเปียโน
let's go เปล่าอย่างเงี้ย
เออ T-Pop Stage Let's Show ค่ะ เดี๋ยวเอาไป ขึ้น T-Pop
T-Pop Stage
เอ
แล้ว
อ
T-Pop Stage
เรียกได้ว่าเดี๋ยวแฟนๆรอติดตามผลงานทั้งสามคนได้เลยเนาะโอเคค่ะ
ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ